สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคย ช่วงนี้ทั้งโลกรวมถึงประเทศไทยของเรานั้น ก็ต้องยอมรับว่า โลก ต้องการซูเปอร์ฮีโร่ ประเทศไทยก็ต้องการซูเปอร์ฮีโร่ เพราะ จากเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ทั้งภาวะการทางเศรษฐกิจ ภาวะการทางสงคราม รวมถึงเหตุการณ์ภัยธรรมชาติต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ ถ้าหากว่าจะมีผู้ใดที่มีความสามารถ หรือว่าจะมีผู้ที่เข้ามาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที รวมถึงสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ที่กำลังเลวร้ายให้ดีขึ้นนั้น ก็ย่อมต้องมีบุคคล หรือว่ามหาบุรุษ ที่มีสติปัญญาหรือว่ามีกำลังพิเศษ ที่จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค หรือว่านำพาประเทศชาติและประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ สำหรับโลกนั้น ก็ไม่อาจคาดได้ว่าจะเป็นผู้ใด แต่ว่า ประเทศไทยของเรานั้นตามที่ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ต่างๆ ได้เมตตาบอกเอาไว้ ก็จะมีอัศวินขี่ม้าขาว มหาบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่ง เป็นมหาบุรุษ ซึ่งอายุนั้นก็ยังไม่ได้มากมาย อาจจะถือได้ว่าช่วงอายุนั้นก็เป็นช่วงของวัยกลางคน นั่นก็หมายความว่า มหาบุรุษหนุ่มผู้นี้จะเป็นผู้ที่นำพาทำให้เกิดเหตุการณ์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศชาติ ก็มีคำถามหรือว่ามีปัญหาขึ้นมาว่า แล้วมหาบุรุษผู้นั้นหรือว่าอัศวินขี่ม้าขาว จะปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อใด หากเรานั้นเปรียบเทียบเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกของเราในตอนนี้ เรานั้นก็จะพบว่าได้มีทั้งเรื่องของภาวะทางเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติ รวมถึงภัยสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามใหญ่ยกแรก ระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้น ก็ได้เกิดขึ้น และต่อเนื่องมาจนถึงขณะนี้ เหตุการณ์ของสงครามใหญ่ยกแรกนั้น ได้สร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวของแพง ราคาน้ำมันแพง ราคาก๊าซแพง พูดง่ายๆก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นแพงไปหมด ทำให้สงครามใหญ่ยกแรกนั้น ได้สร้างปัญหาให้กับโลกของเราเป็นอย่างมาก ดังนั้น จากภาพรวมของเหตุการณ์ตามที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ ถ้าหากว่าถามผู้พูดว่าในตอนนี้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่อัศวินขี่ม้าขาวนั้นจะต้องปรากฏตัวขึ้นมา ผู้พูดนั้นก็คิดว่าในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ดังนั้นหากอัศวินขี่ม้าขาวได้ปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงนี้ เหตุการณ์ต่างๆที่กำลังหนักหน่วงอยู่ในตอนนี้ ถ้าหากเกิดมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติของเรา เรื่องของความยากลำบากต่างๆก็คงจะบรรเทาเบาบางลงไปได้อย่างแน่นอน และถ้าถามว่าถ้าหากอัศวินขี่ม้าขาวได้ปรากฏตัวขึ้นมา ความร่ำรวยต่างๆอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ก็ต้องบอกว่าน้ำมัน ทองคำรวมถึงแร่ใส ทั้ง3อย่างนี้ก็คงจะค่อยๆปรากฏหรือว่าเกิดขึ้นในช่วงที่การปรากฏตัวของอัศวินขี่ม้าขาวนั้นได้เกิดขึ้น เมื่อก่อนนั้นถ้าหากเราพูดถึงเรื่องของน้ำมัน น้ำมันจะเป็นเหตุให้ประเทศไทยของเรานั้นมีความร่ำรวย หลายๆคนนั้นก็คงขำ แต่พอได้เกิดเหตุการณ์สงครามใหญ่เกิดขึ้น หลายๆคนนั้นก็จุกอก จุกอกเพราะว่าน้ำมันมีราคาแพง พอน้ำมันมีราคาแพงก็ทำให้สินค้าต่างๆ ข้าวของต่างๆนั้นแพงขึ้น แพงตามราคาน้ำมันไปหมด แล้วประเทศไทยของเรานั้นจะรวยได้อย่างไร ก็ในเมื่อในตอนนี้น้ำมันที่มีในประเทศไทยนั้น ก็ยังไม่สร้างความร่ำรวยให้กับคนไทยหรือว่าประเทศชาติของเรา แต่ถ้าหากเรานั้นได้ติดตามหรือว่าศึกษาคำทำนายของครูบาอาจารย์ เรานั้นก็จะพบว่าน้ำมันที่เกิดขึ้นหรือว่าที่ค้นเจอในประเทศไทยในตอนนี้ หากเปรียบเทียบกับขวด ก็เป็นเพียงแค่ฝาขวด น้ำมันนั้นในตอนนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนน้ำมันในฝาของขวด ดังนั้นปริมาณที่เราพบเจอนั้น ก็มีปริมาณเพียงเล็กน้อย ด้วยเหตุนี้นี่เอง การมาของอัศวินขี่ม้าขาว ก็จะทำให้เรานั้นได้ค้นพบบ่อน้ำมันหรือว่าขวดน้ำมันนั่นเอง จากเดิมที่เราค้นพบแค่ฝาของขวดน้ำมัน ต่อไปหากอัศวินขี่ม้าขาวได้ปรากฏตัวขึ้น ขวดน้ำมันก็จะถูกค้นพบ ประเทศไทยก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐี และเมื่อประเทศชาตินั้นได้มีผู้นำที่มีความซื่อสัตย์สุจริต และสามารถนำพาประเทศชาติให้พบกับความเจริญรุ่งเรือง หรือว่าการมาของอัศวินขี่ม้าขาว ก็คือจะเป็นเหตุให้ประเทศเรานั้นได้ผู้นำที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยเหตุนี้เองทรัพยากรต่างๆที่มีมากมายในประเทศไทย ก็จะค่อยๆถูกค้นพบ เมื่อถูกค้นพบทรัพยากรเหล่านั้นก็จะถูกนำมาใช้ประโยชน์เพื่อชาติและประชาชนอย่างแท้จริง แต่ช้าก่อนเมื่อเรานั้นได้ร่ำรวยจากน้ำมัน เหตุแห่งความร่ำรวยก็ยังคงไม่หมด ต่อไปเมื่อเราค้นพบน้ำมัน เราก็จะค้นพบอัญมณีจำนวนมาก หรือว่าเพชรนิลจินดาต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทองคำจำนวนมหาศาล ที่จะต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือว่าอยู่ในประเทศไทยมาอย่างช้านาน ทองคำจำนวนมหาศาล เมื่อถูกค้นพบ ประเทศชาติก็จะมีแต่ความร่ำรวย คนไทยก็จะมีแต่ความร่ำรวย ประเทศไทยก็จะรวยให้เข็ด คนไทยก็จะรวยจนเข็ด ทั้งทองคำและน้ำมัน ก็สร้างความร่ำรวยให้กับประเทศชาติรวมถึงคนไทย แต่ทว่าความร่ำรวยมหาศาลกลับไม่ใช่น้ำมันหรือว่าทองคำ แต่จะเป็นแร่ใส แร่ใสที่มีอานุภาพมากยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ ด้วยเหตุนี้เองทุกประเทศทั่วโลกนั้น ก็จะมาขอซื้อจากประเทศไทย เพราะประเทศไทยนั้นเป็นเพียงแหล่งเดียวที่มีแร่ใส ด้วยเหตุนี้เอง ประเทศไทย คนไทย หากการมาถึงของอัศวินขี่ม้าขาว ทรัพยากรต่างๆจำนวนมหาศาล ก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น